สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องมิตซูสายลุยนะคะ วันนี้น้องมาอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ แล้วก็มาส่งรถคันหล่อๆคันนี้ที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ แล้วพอดีว่ามีสวนปาล์มอยู่ด้านหลังเลย แล้วก็ได้วิวที่สวยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องพามาดูกันว่ารถที่ใช้ในละแวกนี้ที่มันเหมาะกับการใช้งานของลูกค้าเลยคือนี่เลยค่ะ เป็นรถนะคะรถบรรทุกปาล์ม เดี๋ยวเราพาดูกันจากด้านหน้าเลยนะคะ มาค่ะ คันนี้นะคะอยากจะบอกว่าหล่อมากนะคะ ตัวนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะสกู๊ปฝากระโปรงหน้ารถ แล้วก็อักษรไททันสปอร์ตแบบนี้ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะคะ2ดวงแบบนี้เลย ใส่มาพร้อมกันกับกันชนหน้า KTC กันชนหน้าเหล็ก แบบนี้นะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าอยู่ด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะ มาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ เพิ่มความ ตาคมให้รถเรานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นข้อไฟหน้าไททันแบบนี้ แล้วก็คิ้วล้อแท้ของมิตซูเลยนะคะ แล้วตัวนี้เลยตัวหล่อของเรานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ล้อฮัมเมอร์ตัวนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะ แล้วใส่คู่กันกับยางคอสวิน MT นะคะ ตัวนี้เป็นยาง 265 75 R16 นะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ยกตัวนี้จะติดนิดนึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราเสริมยกก้อนมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นี่ อันนี้จะเป็นตัวแถมพิเศษเลยนะคะ 4x4 Off Road นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลาย 21คันนี้ลายนี้ลูกค้าจะได้เห็นบ่อยมากนะคะ เพราะมันเป็นลายยอดนิยมจริงๆแล้วมาดูด้านข้างต่อเลยนะคะ ตัวนี้ชุด standard ของเราก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือ และบันไดข้างตะแกรงเหล็กแบบนี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการขึ้นขับนะคะ มาดูด้านหลังต่อเลยค่ะ นี่ไงเจอชุดหล่อของเราแล้ว ตัวนี้นะคะจะเป็นคอกบรรทุกปาล์มแบบนี้เลยถ้าลูกค้าเคยเห็นน้องรีวิวรถบรรทุกปาล์มจะเห็นเป็นคอกสูงแล้วบานออกข้างนะคะ แต่ตัวนี้จะขึ้นมาแค่ประมาณ 10 เซนแล้วบานออกข้างนะคะ แล้วด้านหน้าก็จะมีการตกให้ แต่ความพิเศษของ คอกปาล์มแบบนี้คือสามารถยกออกได้เลย ไม่ต้องมีการ ขันน็อต ยึดอะไรเลยนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นแบบว่าสามารถเอาใส่เพื่อใช้งานแล้วก็ถอดเก็บที่บ้านได้หลังจากใช้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวจะเก็บภาพเก็บรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดกันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ใส่คู่กันใส่มาพร้อมกันกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้ และตัวนี้นะคะ เรามีจอด้านในเราก็เลยมีกล้องหลังให้แบบนี้ เรามีครอบไฟหน้าแล้วใช่ไหมคะครอบไฟท้ายต้องไม่ลืมนะคะ มีตัวนี้มาพร้อมนะ ตัวนี้นะคะก็คือเวลาเราจะเปิดท้ายเราก็ดึงเหล็กตัวนี้ขึ้นก่อน แล้วก็ปลดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็มัน safe ได้ทุกอย่างนะคะ ป้องกัน liner ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้จะกันปาล์มไว้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวปิดให้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในก็จะมีการเพิ่มเติม อันดับแรกเลยดูกุญแจก่อนนะคะ กุญแจตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีล็อกมีปลดล็อก นี่ แต่ตัวนี้ไม่มีเสียงให้รำคาญนะคะ มีแค่ไฟกระพริบนะคะ ใช้งานดีค่ะตัวนี้เลย ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะมีจอ Android RAM 2 ขนาด 9 นิ้วนะคะ หน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะ แล้วรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 676,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีบรอนซ์แบบของลูกค้าคันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการก็สามารถโทรหาน้องได้เลยนะคะ 099-461-5466 นะคะ ใครสนใจตัวนี้ก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ
ถึงว่ายังไม่ชัด
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็ จะหล่อประมาณนี้เลย เรียกว่าหล่อมากเลยดีกว่านะคะ คือขับไปจอดตรงไหนก็มีแต่คนมองนะคะ อย่ามัวแต่มองนะคะ ให้จองได้เลยค่ะ ยังไงน้องฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าที่จังหวัดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ